นัดมาคุยเรื่องนัดคุยดิ
คุยดิคุยดิ
ลิงมันอยู่ฝั่งนู้นหมดวะ
สุดยอดเลยอ่ะขนม
น่ามีลิงกระโดดเข้ามาโตนะเล่น ถ่ายไว้กันเอาไปทำมิวสิกวิดีโอ
ทำไม
ไปกินตับ ไปเที่ยวกันไหม
จะไปก็รีบไป
นั่นน่ะลิงอ่ะ
เฮ้ยสัตว์ลิงยัง
หมดแล้วเนี่ยที่จริงเขาต้องจอดน่ะ ลงหนึ่งเลย
เครื่องหยวนมากเลย
นี่มันจอดตรงนี้
น้ำมันสีบายทำไม
เขาจะลิงกันมาอยู่นู้นหมดเลยนะ หมดแล้วตรงเนี้ย
ถ่ายคุณท็อปนะ
ไปเที่ยวกันไหม มึงจะแซงทำเที่ยอะไร ทางก็ไหลไปเรื่อย
เมื่อกี้ว่างอ่ะหลายหลาย
อืม
เออ เยอะมาก
ลิงทุกตัวเลย ลิงมันรู้ว่าตรงไหนได้แดกตรงไหนไม่ได้แดก
ฝั่งนู้นเพียบเลย ป่ามันเหี้ยอะไร
ซนซน มันดำทั้งกลุ่มเลยเหี้ย
ไม่พลาดหรอก
น่าเหี้ยทั้งหมดเลยเนาะ
ถ่ายไปเรื่อย
ไม่ถ่ายกระบะตรงนี้เออตั้งกล้องตั้งกล้อง ต่างด้าวหนีมา
ๆอินไซต์อินไซต์
แล้วก็ตัดต่อจะไปกินตับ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  กันทำใส่เพลงนะแล้วค่อยลง
อะ
แล้วค่อยลง
ลงอะไร
ลงลงเฟซ
เนี่ย
ตัดตัดต่อออกเฉพาะตรงลิงกับตอนขับรถหน่อย
ลิงมันก็
พาไปเที่ยว
มีรูปเดียวเอง
ของกูมีวิดีโอลิงอยู่ จะพาลิงไปกินตับ ถ่ายตอนไปไปเลยป่ะ
ไม่ได้
ถ่ายแล้วก็นั่งดูที่บ้านว่าขับรถนานขนาดไหน
คุณนั่งดูชั่วโมงแล้วมั้ง
เจออะไรมั่ง
เอาเปิดแอร์ด้วย ต่อไปนี้จะเป็นการหลับของพวกมัน
หลับแล้วล่ะหลังหลับแน่
เริ่มละเริ่มละ
ไปแล้วไปแล้วเต็งเต็งไปแล้วคนนึง
ทำไมวะ
เต็งมันไอ้ขาวพาแล้วกูทำงาน
ห้าโมงถึงว่ามึง ถ้ามึงเหยียบแบบแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วยังกูยังกูต้องเหยียบอยู่แล้ว
มึงแวะส่งติงก่อนนะ
ไปบางนาเลยโอ้โห
อ๋อ
มึงคิดสภาพของไอ้ติงเข้าไปข้างในแล้วมีเลนเดียว
กลับไงวะ
กูก็ต้องรีบไปอีกนะเว้ย
รับหญิง
อย่างเงี้ยอะไร แม่ไปวัดเลยเขาไม่รู้
ไอ้ยี่มันขายมันขายได้กี่ชั่วโมงวะ
ไม่รู้
เงินเต็ม
ยี่สิบ
กวนตีน
โดนไป
เราไปทีด้วย
โดนไปแปะหนึ่ง นี่ภาพคลิปวิดีโอเอ้ยไม่แน่เผื่อเราถ่ายเงี้ยอาจจะมีอุบัติเหตุข้างหน้า
เออ ส่งเครื่องกินผ่านจอได้ตังค์อีก
อ่าได้ได้ห้าพันอ้าวกินแล้ว
เออ
สวยเลย
มึงก็ขัดคนเลยดิ
อันนี้นะครับอ่า นี่คือที่ไหนนะ
ทะเล
อะไรครับนี่กำลังจะกลับบ้าน
เพิ่งไปดูลิงกลับมา
พาลิงมากินตับ
ตับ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 
ร้านร้านร้านผลไม้
ผลไม้ทำอะไรจ๊ะ
ร้าน
ฮะ ทำอะไร
น้ำจะกิน
อาจจะกินกินอะไร กินตับ รถรถรถไอ้พวกนั้นมันน่าจะจอดซื้อของนะโอ้ย
ไอ้ยี่มันถ่ายรถเขาอีก
ไอ้นี่มัน
ไม่ครับ
ที่อยู่
หาที่อยู่ดูมันก่อน เลนะเล มันจะแซงก็แซงอย่าจี้แล้วเบรกก็เสียบเลยนะ
อัดเดี๋ยวสิ
ที่พูดว่าเสียโทรศัพท์
ถ่าย บี เอ็ม สักหน่อยครับ แบ็คเมย์ นี่ครับอาเซียกับเมียน้อยไปบ้านลูกกัน
ตัวไหนวะ
ผลไม้อยู่แถวไหน
เป็นรถ
ไม่รู้
รถ
รู้ช็อกโกแลต
จะกินอะไรน้ำปั่นเหรอ
ฮะ
ถ้าน้ำพันไม่มีนะ
กินน้ำน้ำผลไม้ที่หั่น
ใช่
ถ้าเป็น
หั่นเป็น
ไม่
น้ำพันไม่มี
ชิ้นนะนะ
ไม่กินน้ำผลไม้กิน
นะ กินอะไรอะบอกมาเดี๋ยว
กล้วยไหม
ส้ม
ไม่เอากินกล้วยไม่เป็น
หน้าเหมือนลิง
เฮ้ยกินกล้วย
อย่างไรปอกเปลือกใส่ปากเคี้ยวๆเกิน
เมื่อกี้ไปหาเพื่อนมา
อืมเมื่อกี้หวัดดีเพื่อนอะไรนะ
มันง่ายไงก็ดีดิ
แม่งก็ลิงแม่งก็โอ้สมชื่อลิงไงฮะซน เอามาดึง
เฮียกันกูใจมึงมาตุ่มเลยตอนลิงไล่อะ
โอ้ไอ้เหี้ยแบบ
แกเคี้ยว
ควายได้ไปห้าวกับลิง
ไอ้เหี้ยเราก็บอกไอ้มันจะขโมยจะจะขโมยล้อวัว
ไอ้เยี่ยมวิ่งมา
อยู่วิ่งมาเฉย
ออกตัวออกตัว
เนี่ยคนนักเลงเลยสัส
นั่งหลับ ไอ้เชี่ยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปลงเฟกนะ โดนยกกลุ่มเลยนะ
ด้านนี้
โดดเรียนไปเลย
เราอยู่ท่าเรือ อะไรนะ ตลาดสด
ตลาดสดบางพึ่ง
อย่า เฮ้ย
เราจะไปดูรถดริฟต์กัน
จอด จอด
เอาไหมนะ
จอดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเที่ยวจอดทำไม
อ๋อนี่ไงยังจะเอาอีกเลย
จอดซื้อผลไม้เหรอ
เฮ้ยซื้อของอ่าได้เลย
ลงลงลงนี้ลงนี้ซื้อผลไม้
ลงลง
ลงลงตื่นมาเชียว
อ้าว
เจออีกแล้วโอ้
เจออีกแล้ว ยอม
ใครจะลงน้ำไม่ลง